สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ วันนี้เช่นเคยมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกเราจะมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ เจ็ดสิบ บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ด บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ เจ็ดสิบสี่บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ปรับลบลงไปที่ สี่สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม วันนี้ เจ็ดสิบเจ็ด บาท สิบหก สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก สี่สิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบสี่ บาท สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ บาท สิบหก สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบสี่ บาท หกสิบแปด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ เก้าสิบเก้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาท สามสิบสาม สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่ บาท สามสิบสาม สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบ บาท หก สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาท เจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบสอง บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีก หกสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้า บาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบแปด บาท ยี่สิบหก สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้า บาท ยี่สิบหก สตางค์นั่นเองครับ ก็ถือว่าราคาก็ยังอยู่ในขั้นที่สูงขึ้นมาทุกวันนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อขายของยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ